ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກຄົນເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Oulongxan ເນາະ ຕອນນີ້ພວກເຮົາກຳລັງຈະ ໄປທີ່ວັງນ້ຳຂຽວ ອັນນີ້ກໍຄືຈະເປັນຖ້ຳເຈົ້າອະນຸວົງເນາະ ອັນນີ້ກໍຄືຈະເປັນນ້ຳນ້ຳຈັງເນາະ ນ້ຳຈັງ ຈະໃສ່ວ່ານ້ຳຈັງຫຼືນ້ຳຈັງວະອ່ານມັນ ກ່ອນ
รถ น้ำจัง
ນ້ຳຈັງ ອັນນີ້ກໍຄືຈະເປັນນ້ຳຈັງພຸ້ນ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນ
เขาจอดรถขวางเพิ่นเกินไปบ่
ທີ່ເປັນຖ້ຳ ขวางว่ะ น่าจะบกขวางเพิ่นรอรถคันนั้นมา
บ่แต่แต่นี่
บ่บ่เดี๋ยวก็เอี้ยวเข้ามานี่แล้ว อ่ะเข้ามานี่ก่อน นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นขวขวน้ำจังจะอยู่นี่เนาะ อันนี้นะคะจะเป็นอ่า น้ำจังจะไหลลงไปพุ่นเลยทุกคน เข้าไปในตัวเมืองพุ่นแหละ อันนี้จะเป็นถ้ำเจ้าอนุวงศ์เนาะ แต่ว่าเฮาเมื่อปีกายนี่เฮาได้พาทุกคนมาแล้ว แต่ว่าปีนี้ยังไม่ได้พาทุกคนมา เดี๋ยวที่พาทุกคนมาเบิ่งเนาะ
เขาสิอัปเกรด
อุ้ยปีซ่าหัวแล้วสบายหัวแท้ว่า
เขาสิอัปเกรดเกรดใหม่แล้วบ่
นี่นี่นี่เบิ่งภาพบรรยากาศ แต่ว่ามองนั่นเขาเจ้าจูดป้าเนาะทุกคนเนาะ จูดป้าเฮ็ดให้นี่แหละ แล้วก็นี่มาเบิ่งวิวด้านนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนา อุ้ยมีต้นมักมั่นเด้
นั่นต้นมังมันว่ะ
เออต้นมักมั่น แล้วก็นี่ อันนี้วิวน้องอู้บ่แน่ใจว่าโตภูเบียนี่แม่นมองไหนวะโตภูเบียน่าจะแม่นพูนบ่ป่ายทางพูนบ่ มันจะแบบเป็นเมฆปกคลุมเลยค่ะนะ เป็นหมอกปกคลุมเลยคุณ อันนี้ก็คืออ้อมหอบไปด้วยภูเขาแท้ๆ เป็นเมืองที่อยู่กลางหุบเขาเลยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยว
เขาสิผ่านมันไปได้บ่ขัวนี่นะ
รจนาบอกว่าขี้ยาน เดี๋ยวอูจะเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งมา
มา
เดี๋ยวรอท่าเด้อเบิ่งให้อูเด้อ
เขาสิเป็นกำลังใจให้
โอเค ไปยืนอยู่ข้างหน้าคุณท่าโลดไปโลด
โอ้โห
ไปพูดแล้วนะ ไปไกล มาแล้วเด้อ มาแล้วเด้อ
ไหวบ่
ให้ค่อยๆปิ้นกล้องเดี๋ยวกล้องมันสั่น
ไหวบ่
เบิ่งสภาพขัว
ป้า
เป็นจังไดยานบอก
ขนาดทำบ่ได้ข้ามเขายังยาน
ไม่ต้องไปเดี๋ยววัน
โอ้ ข้ามเดี๋ยวนี้เลยบอก
โอ้
สู้ชีวิตดี
โอ้ โอ
ไป้เลย
เป็นแต่ยานแหง
ผ่านมาได้แล้ว
จิบจิบ
จิบ จิบในใส่
ข้ามได้ปะตึงตึงเฮ้ยได้อย่างปลอดภัย ไปลิ้นใสวังน้ำเขียวโอ้ไปน้ำแดงค่อยกำลังสิไปวังน้ำเขียวกัน ไปครับเขาก็ไปน้ำผู้สาวเลย ไป
โอ้โหฝนตกแน่นอน
แน่นอนเนาะโอ้
มานี่มีเปียกแน่นอน
เขายังไม่ได้หูบจากหูบสำรวจจนะ
เออถ้าไปถ่ายอยู่วังน้ำเขียวบัดเดียวเลย
ทุกคนทุกคนวิวสุดงามเลย
นำสาวมงไป
นำสาวโมงไป อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดให้เนาะอันนี้เนาะไปเล่นวังน้ำเขียวอันนี้จะทางเส้นทางไปวังน้ำเขียวเนาะวังน้ำเขียวนี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่แบบว่ายอดฮิตในไชสมบูรณ์เลยผู้ใดมาก็ต้องไปวังน้ำเขียวไปลิ้นวังน้ำเขียวเนาะรอดไหม
ไหว
เอาดีๆ
ไหวรถถ้ากูขึ้นคือผู้สาวอ่ะ
ฝนตกแน่นอน
แน่นอน บางทีเขาวันเขากลับบางทีเขาอาจจะเปียกก็ได้
เขาก็บอกเฮ้ยฝนฝนตกเขาก็บอกขี่เลยเนาะนี่ทุกคนหลังจากที่ขี่รถจักรมาแล้วเนาะอดใจเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนเบิ้งบ่ไหวเลยนี่เบิ้งนี่คืออ่าทางเส้นทางจะลงไปวังน้ำเขียวเนาะทุกคนเนาะวังน้ำเขียวก็เป็นอีกสถานที่เที่ยวแห่งหนึ่งในอ่าไชสมบูรณ์ที่ทุกคนมาก็ต้องแวะมาเช็คอินมากินข้าวสวยมาลิ้นพักผ่อนหย่อนใจเนาะแล้วก็คือหน้าผาตั้งตะง่าอยู่ทางหน้าวังน้ำเขียว อากาศอยู่ไชสมบูรณ์บอกเลยมื้อนี้บ่ฮ้อนเลยแล้วก็อากาศแบบเย็นพอดีอยู่เลยบ่ฮ้อนบ่หนาวแล้วก็เย็นพอดีอยู่ปกติเลยแล้วก็นี่น้องอู้บ่แน่ใจว่าภูเบี้ยนี่เขาเจ้าไปขึ้นนี่เขาเจ้าไปทางใดทุกคน ถ้าไผ่ฮู้หรือว่าคนพื้นที่ไชสมบูรณ์เบิ่งคลิปของน้องอู้อยู่สามารถคอมเมนต์มาให้ได้ไปทางนี้บ่หรือว่าไปทางใดเดี๋ยวเฮาลงไปฮอดวังน้ำเขียวกันก่อนแล้วไปเบิ่งว่าเฮาสิมีตูบนางบ่ย้านบ่มีตูบนางเพราะว่าเฮามาสวยละคนแบบมื้อนี้มันเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์แดย้านคนเต็ม
แรงแล้วไอ้ <laughs> แรงแล้วไอ้อู้
สวยสวยอยู่สวยอยู่ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปกันเลยโอ้
ผู้เลี่ยงกันเลยเนาะ
beautiful view งามแฮงทุกคน อีหยังสิมางามจะอี้เอาปลาล่ำปลาเหลือ โอ้ ใครได้มานี้ ต้องได้แวะมาเที่ยว ไชสมบูรณ์
มันงามวันที่แบบภูมันตั้งเรียงกันเลยนะ
ปาด
คนน่าจะมาหลาย
คนบ่หลายเฮาสิมีโต๊ะนั่งอยู่อะ
<laughs> น่าจะมาหลาย
ฮะ
เบอร์มีนังหน้า
เดี๋ยววิวงามแฮงเนาะ
มีมาเนาะ
มีบ่เนาะ
เพราะว่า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  หนึ่งโมงไปบ่าย
งามแฮงเบิ่งวิวแหม
อ๋อคนหลายแท้
เออ
โอ้ จอดนี่นะรถ
โอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังมีตูบอยู่
เรือไปจอดคุณ เจ้าเหนียวบ่
เออจอนี่นะอุ้ยเฮายังโชคดีอยู่ยังมีตูบอยู่
หลังจากที่เดินทางมาฮอดວັງນ້ຳຂຽວປຶບเนาะ เห็นได้เลยว่าคนเต็มเลย เหลืออีกประมาณ สองสาม ตูบนี่แหละที่บ่มีคน เสียงเพลงมันดังแฮง เราก็เลยจำเป็นต้องได้ตัดเสียงปกติที่เราถ่ายวิดีโอหั้นเนาะออกแล้วเราก็เลยใช้การพากย์เสียงลงไปแทน เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์เนาะ ทางด้านหน้านั้นก็คือเป็นหน้าผาเนาะทุกคน เป็นหน้าผาแล้วก็หน้าผาตั้งอยู่ แล้วนี่ก็จะเป็นน้ำห้วยเนาะ แต่ก่อนนี้ວັງນ້ຳຂຽວนี้ตามที่น้องอู่เคยมาปีกายนี้แล้วถามเจ้าของกะเจ้านี่ก็คือเขาก็เลยบอกว่า สถานที่แห่งนี้แต่ก่อนนี้เป็นคลังงัวเนาะ เป็นคลังงัวของคนม้งเนาะอยู่แถวนี้เนาะ แล้ว บาดมาฮอดปัจจุบันเขาเจ้ามาเปลี่ยนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเฮ็ดเป็นร้านอาหารเนาะ ไว้แบบพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ อ่าให้คนมาลิ้นมาเที่ยวเนาะ ถ้าเราสามารถสั่งของกินอยู่ทางร้านอาหารได้เนาะ แล้วก็สามารถเอามากินอยู่ในตูบนี้ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าต้องจ่ายค่าตูบเนาะ แต่ก็บ่แน่ใจคือกันว่าตูบหนึ่งราคาเท่าใดที่ว่าต้องจ่าย อันนี้ก็คือคนก็มาลิ้นหลายหลายเนาะ เปิดเพลงเสียงดังเลย พอดีเรามาได้แป๊บหนึ่งฝนก็เริ่มตกลงมาน้อยหนึ่งเนาะ เราก็ได้สั่งอาหารไปเป็นอ่าตำทะเลกับตำปูม้าเนาะ นี่วิวก็สิงามแบบนี้เลย จะมีหมอกตลอดเนาะ อันนี้ประมาณหนึ่งโมงตอน เที่ยงตอนเที่ยงเนาะประมาณหนึ่งโมงเนาะ เบิ่ง ฟ้ามืดครึ้มแนวนี้แหละ อากาศนี่เย็น มันบ่ถึงขั้นกับหนาวเนี่ยมันก็ถึงขั้นประมาณแบบเย็นๆนี่ หลังจากนั่งไปแป๊บเดียวฝนก็มาละ คนก็ทยอยพากันขึ้น ຂຶ້ນນັ່ງຢູ່ຕູບເນາະ. ແຕ່ວ່າຄັນຖ້າແບບວ່າເປັນໜ້າຝົນແທ້ໆ ເวลาน้ำมาหลายๆนี่ต้องได้ขึ้นได้ทุกคน เพราะว่ามันจะเป็นน้ำป่าเนาะ นี่เราเห็นอยู่ทางหน้านี่ก็คือ แต่ก่อนจะเป็นคลังงัวหมดได้นี่นะ คลังงัวคลังควายหมด แล้วก็นี่ก็เป็นน้ำห้วยธรรมดานี่แหละ ถ้าเป็นบ้านน้องอู้จะเอิ้นน้ำห้วยเนาะ แต่เขาเจ้ามาใส่ชื่อว่าเป็นวังน้ำเขียวนี่ เอื้อยอยู่ทางหน้านี่เพิ่นก็ย่างข้ามน้ำมา เพิ่นเฮ็ดเป็นทางมักขี้หินเนาะ ย่างข้ามน้ำมาเพื่อเอาของกินมาเสิร์ฟให้พวกเราเนาะ เราสั่งอิหยัง เราสั่งอ่าตำปูม้ากับตำทะเล
มาแล้ว
เพิ่นก็เอามาส่งให้แล้วเนาะ
ห้าชั่วโมงหนึ่ง
หาชั่วโมงหนึ่งเนาะ มามื้อนี้รจนาเป็นนางเอกให้เนาะ
ชั่วโมงหนึ่งเบาๆบ่เป็นหยังท่าใด
ชั่วโมงหนึ่งเบาๆเรายังสิมีทริปนำกันไปล่องแจ้งอีกไหวบ่
ไหว
รจนานี่เป็นลูกอ้ายลูกน้องกับอูเด้อซึ่งรจนาเป็นลูกลูกอ้ายเนาะเพราะว่าเป็นอ้ายลูกของอ้ายแม่ <laughs> เอ้าพ่อตัวก็เป็นนั่นอ้ายอันแม่จันอ้ายแม่เอื้อยเด้
ฮะ ลูกของลุงกันแล้ว เออ
เออลูกของลุง ไป
ลงมือ
หน้าตาคือกันอยู่บ่งามคือกันอยู่บ่
<laughs> คือแบบ
สาวไซสมบูรณ์นำทางเลยนี่ ต้องขอบใจ อืมเรื่องไหนโอเคอยู่เนาะ
คุ้มค่ากับเวลาที่รออยู่
มื้อแลงเราไปกินซีนดาดเนาะ อืม
ได้หมด
ได้หมดเนาะถ้าบ่กินซีนดาดเราบ่มีหยังกินแล้ว
<laughs>
ลองซีมเบิ่งรสชาติโอเคอยู่
คุ้มค่าบ่
คุ้มอยู่คันหาผู้ใดมาแล้วแบบบ่อยากมาซื้อกินจังซี้น่ะ สามารถเอาของกินมาแต่งกินเองได้เด้อ แต่ว่าเรานี่มาซื้อกินเอาเพราะว่าเราบ่มีอุปกรณ์มีหยังไงเนาะ มื้อหน้าก่อนชวนพ่อชวนแม่มาลินก่อนแล้วจะค่อยเอาเครื่องมากิน อืมจักเค็มบ่เอาเลย อืม กินเต็มที่ ปีกายถ้าใครติดตามยังเป็นตัวอ้วนๆอยู่
<laughs>
ปีนี้บ่อ้วนแล้ว
บ่กล้ากลับไปเบิ่งคลิปนั้น
ใช่ป่ะรู้สึกว่าหน้าตัวเองเป็นอะไร
บ่อยากบรรยาย หน้าโคตรบวม
บวมแหงบ่
โคตร
แล้วผมก็ย้ายหลายเนาะ
แบบ หน้าบวมเพราะประมาณนี้อ่ะ
อืม
เอาเท่าไหร่
บรรยากาศทางหลังงามแฮง ทุกคนเบิ่งสภาพ
แนวใดล่ะ
คือกินแล้วแล้วคิดว่าถ้าโดนแล้วฝนก็คือว่าบ่ตกเนาะที่แรกมันตกแล้วมันเซาตกแล้วมันตกแล้วออกมาปั๊บแต่จัดบ่จักได้ว้ามาคันสิแล่นกลับคืนก็จังใดอายคน YouTube มาแน่เล่นย่างไปย่างมาเนาะก็เลยตัดสินใจมาเลยซะมาสภาพที่เปียกๆแบบนี้แหละอยากถ่ายทุกคนเบิ่งอยู่เมื่อกี้เบิ่งเบิ่งเกือบกับเปียกหมดแค่เอาเกิบมาแต่คู่เดียวนึง
ประเด็นคือเกือบแพทย์อีกนะ
เออให้ไปถือเกิบแพนอีกเพราะเวลาการเดินทางนี่น้องอู้เจ้าบ่ลึงใส่เกิบคีบหรือว่าเกิบอย่างเนาะต้องใส่เกิบแบบอันนี้อย่างเดียวทุกคนมันถึงจะแบบลึงเนาะเปียกเมื่อกลับมาว่าสิไปถ่ายทำจะเอานูวงให้ทุกคนเบิ่งคือสิบ่ได้แล้วเพราะว่าเปียกแล้วเดี๋ยวกลับคืนไปที่พักไป ชำระสะสางร่างกายตนเองก่อนแล้วจึงค่อยสิพาทุกคนไปเลาะถ่ายคลิปอีก <laughs> แต่ว่าตอนนี้นี่นาเขาเจ้าไถหมดละไถแล้วเขาเจ้ากระตกกาว่านกาเนาะ อากาศอยู่ไซสมบูรณ์นี่นะ บอกเลยหนาวบ่เย็นจนหนาว <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่พักเนาะทุกคนเนาะ
ตะ
นี่ทุกคนหลังจากที่เรากำลังที่ไปโรงแรมที่เราพักเนาะแต่ว่าเรามาสะดุดตากับเพิ่นยอกระดุงโอ้ได้ปลาได้ปลาเนี่ย คุณนะ
ได้อีกแล้ว
เห็นบ่เพิ่นยอกระดุงโอ้ได้ปลาหลายให้ไหนวะผู้อยู่ทางคอกขนาดผู้แม่สุดๆขนาดได้อีกละเบิ่งเด้อได้อีกแล้วเด้อเด้อผู้น่ะได้อีกละ ผู้ม่านก็ม่านผู้ใดก็ได้ผู้น่ะผู้นั้นน่ะได้อีกละ
หมานคัก
อันนี้คือเพิ่นเอิ้นหนองซวงเฮืออยู่บ้านภูหัวซางเมืองอนุวงศ์แขวงไซสมบูรณ์เนาะเทิงทางทางหน้าอันนี้ก็คือจะเป็นผาเน่งเยล่อเด้อันที่เขาเจ้าขึ้นมาน้องอูกับตุ้ยขึ้นไปแล้วพากันบินโดรนอีหยัง
โคตรสูง
ให้ทุกคนเบิ่งกันก็คือแม่นผาตัวนี้ผาเน่งเยล่อเนาะตอนนี้อากาศอยู่ไซสมบูรณ์นี่ บ่แม่นฮ้อนเด้อบ่แม่นเย็นเด้อหนาวตอนนี้นี่พากันหนาวแฮงยังบ่ฮู้ว่าอุณหภูมิ
หนาว บ่ได้หนาวญ้อนหยังดอก
หนาวย้อนฝนตก
หนาวญ้อนเสื้อเปียก
จักหน่อยจักหน่อย นี่ซึ่งสถานที่หนองแห่งนี้กะเพิ่นจะใช้แบบว่าฮอตยามบุญแล้วเพิ่นจะใช้ซวงเหือเนาะนี่เพิ่นพากันยกยอยกยอแนวนี้ภาษาไทยเอิ้นยกยอบ่หรือว่าเอิ้นได้ไหนทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้เลยแต่ว่าภาษาลาวเขาจะเอิ้นว่ายกกระดุง
กระด้ง
<laughs> ยกกระดุง
กระด้ง
ยกกระดุงบ่ยกกระดุง
บ่รู้
ยกกระดุง นี่ได้บ่ได้บ่ นี่ได้ปลาว้าวตกซ้ำ
คนบ่หมานได้จั่งใดก็ตก
นี่เบิ่งดูเพิ่นสิได้บ่ โอ้ยบอกว่านี่นี่นี่เห็นบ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 ่ อู้ นี่ โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้อีกละ โอ้คักแท้แนวนี้ ขนาดเขาเบิ่งเพิ่นยังม่วนเนาะส่วนเพิ่นเฮ็ดเองแฮ่งม่วนเนาะ ผักสูด
ฝนตกนะนี่แห้งอันแห้งหลาย
เนาะ อากาศพอดีอยู่พอดีเย็นแบบคักแฮงทุกคน เดี๋ยวเบิ่งภาพบรรยากาศมองนี้รจนาเดี๋ยวฟัง เห็นบ่ ปาด
แถวนี้โคตรงาม
งามเนาะ งามบ่ คิดว่าตัวเองเป็นโรส
รถคือใคร
โรสก็คือแฟนของแจ๊ส โรสไททานิก
โอ้โห
อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศอยู่ที่อ่า แขวงไซสมบูรณ์เนาะทุกคนเนาะน้องอู้มาหน้าฝนอากาศก็ดีแล้วก็บรรยากาศก็เขียวงามแฮงถ้าไผได้ไปได้มาไซสมบูรณ์ก็อย่าลืมมาแวะแวะลิ้นแล้วก็แวะยามสถานที่อยู่ในไซสมบูรณ์เด้อบ่ว่าจะเป็นภูหัวโล้นวังน้ำเขียวผาเน่งยีล่อถ้ำเจ้าอนุวงศ์แล้วก็เบิ่งวิถีชีวิตของประชาชนอยู่ในนี้เนาะอันนี้เป็นวันเสาร์อาทิตย์ หรือว่าพนักงาน หรือว่าประชาชนอะไรเพิ่นก็สิมาหาอยู่หากินหาปูหาปลาหนองแห่งนี้ก็ถ้าว่ามีงานบุญช่วงเฮือนี่คนก็สิขายเครื่องอยู่นี่เต็ม ถามว่าเคยมาบ่บ่เคยมาเนาะเบิ่งนำคลิปวิดีโอ
เขาเคยมาเทื่อหนึ่งอยู่
<laughs> เบิ่งนำคลิปวิดีโอก็เลยพอฮู้เนาะอ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเนาะ เก็บภาพบรรยากาศได้เพียงส่ำนี้เดี๋ยวไปเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนของอาสิพาทุกคนไปเลาะถ่ายบรรยากาศอีกมุมหนึ่งของไซสมบูรณ์ให้ทุกคนเบิ่งเนาะสำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย